ซิสตี้ค่ะทุกคน Zanita Goes Round ค่ะวันนี้เจนจะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่กันนะคะ ที่ร้าน Ratchada Buffet ค่ะ รัชดาบุฟเฟ่นะคะ ก็เปิดทุกวันเลยนะ ตั้งแต่เที่ยงนะคะ จนถึงสี่ทุ่มค่ะ rate ราคาก็มี ห้าเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า แล้วก็ เก้าเก้าเก้า ราคานี้ก็คือรวม VAT แล้วนะคะ กินได้ทั้งหมด สอง ชั่วโมง แต่ว่าเวลาสั่งอาหารเนี่ยก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งค่ะ แล้วก็ราคานี้เนาะยังไม่ได้รวมน้ำนะคะ แต่ว่าถ้าเราจ่ายเพิ่มอีก สี่สิบเก้า บาท ก็จะได้ทั้ง refill น้ำ ขนมของหวาน ไอติมแบบจุกๆเลยค่ะ เราก็ไม่ได้มากินคนเดียวนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะ น้องภาคจากภาคสักเซสค่ะ เดี๋ยวจะกินอะไรก่อน
ไม่จะ อันนี้เลยให้พี่ให้พี่เจนพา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 เปิดก่อนเลยอะไร
หอยนางรมเหรอ หอยนางรมทรงเครื่องครับ แล้วก็จิ้มซีฟู้ดครับ
รส รสชาติค่ะ
คือจำคือดี อร่อย
นี่เลย
ไม่คาว แล้วก็อีกอันนึง อันนี้คือ
เครื่องเขาเรียกอะไรนะ
หอยนางรมเกาหลี
อ่ะ
ก็จะเป็นซอสพอนสึ ตัวใหญ่มากอ่ะ
เบอร์เรอร์ค่ะ
กินยังไงอ่ะ
เขาจะแบบเหมือนมีโรยไข่กุ้งข้างบนนะใช่ไหมนะ
อืม มีโรยไข่กุ้งไข่กุ้ง
ขออนุญาตกินแบบ ต่ำมากอ่ะ เป็นไงชอบ
อืม
เหมือนเขาใส่พอนสึมาแล้วเรียบร้อย
อันนี้ รู้สึกว่ามันแบบนุ่มเด้งมากกว่า อืม อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่า รู้สึกว่าอันนี้มัน
ชอบอันนี้
อันนี้มันจึ้งกว่า ชอบอันนี้มากกว่าเฉยๆฮะ
เลิศ
ต่อกันค่ะ มีซาชิมิพรีเมียมนะคะ ก็มีหลายอย่างมากเลย เอาเริ่มจากอะไรดี play safe ก่อนละกัน แซลมอน <laughs> ไม่ขาดออกจากกัน เด้งเด้งมากเลยมากโฮตาเตะนะฮะ เด้งหนึ่งมากเลย แต่แอบคอมเมนต์นิดนึงนะ ถ้าเขาหั่นหนากว่านี้มันจะได้แบบว่ามีให้เคี้ยวมากกว่านี้
อ๋อ
อืม
แต่เขาก็ได้
แต่ว่า ความเด้งความสดก็คือได้เลย ไปครับ จุ้ง เลดเอบิ อย่างตัวเล็กแต่ว่าหวานนะ อร่อยมากเลย แล้วก็ไม่คาวค่ะ ขออนุญาตชิม อิคุระ
เลิศ เป็นไงคะ
ชุ่มฉ่ำ จากในปาก
สุก
ขอคำหนึ่ง ที่ต้องเอาแซลมอนมาแล้วก็ ราดอิคุระนะฮะ ความดีที่แท้ทรู อันนี้อยู่ในจุดที่ต่อเพิ่มสองโต๊ะแล้ว
ในจุดที่ต้องแผ่นกล้องไป
อืม
โอ้เลิศมาก
คุณช่างภาพค่ะแผนกล้องค่ะ เพิ่มต่อสองตัวแล้วนะคะ นะคะ
เรามากันแค่สามคน
อืม สามชั้นคั่วน้ำปลานะฮะ อุ๊ย
นุ่มเด้ง
อืม
ไม่เค็มมาก
ไม่เค็มไม่แข็ง นุ่มไม่ได้นุ่มแค่มันอ่ะคือเนื้อมันก็นุ่มมากเลยอ่ะคือหนังกรอบแต่หมูนุ่มมาหมูไม่แข็งเออมันดีรสชาติก็คือได้เรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือ
ผ่านค่ะ
วากิวแบบเกาเหลา อุ้ยมีชิ้นเดียวอ่ะ ว้าขอโทษนะคะคุณช่างภาพ อืมนุ่มมาก ผักบุ้งคือมีแต่ก้านมันได้แรงมากเลยอ่ะ คือเนื้อมันดีแต่ว่าน้ำซุปมัน ใสเกินไปสำหรับการจะเป็นน้ำตกนะคะ แล้วก็ เผ็ดเพราะฉะนั้นคนกินเผ็ดก็ น่าจะกินไม่ได้ พร้อมคู่กับครัวซองเอามา ชิม ซุปก่อนอุ๊ยซุปเข้มนะออกแนวซอสมากกว่าซุป ข้นไม่ใช่เข้มพูดผิด คือเขาทำเข้มมากจริง แต่ครัวซองไม่ได้
ผสมไม่ร้อนใช่ไหม
ครัวซองไม่ร้อนแล้วก็แบบเนื้อแบบขนมปังอ่ะไม่ใช่เนื้อแบบครัวซองอ่ะ
ไม่นุ่ม
มันไม่ใช่แบบแผ่นๆที่มาห่อๆกันนะมัน มันไม่ได้
เพราะฉะนั้นข้ามไปเลยค่ะ
ก็ อืม ไข่เจียวปูฟูๆค่ะอุ้ยเสียงกรอบมาก ปูแน่น เด้งแน่นมาก แต่ไข่เลี่ยน ก็เลยสั่งมาคู่กับ <laughs> ข้าวผัดปูค่ะเผื่อแบบว่าจะได้ตัดลงตัดเลี่ยนแล้วก็อาหารหลายอย่างมันเป็นแนวกับข้าวอ่ะ ข้าวผัดปูที่ให้ปูมาแบบโคตรล้นอ่ะ ข้าวผัดปูได้เรื่องมากปูแบบ เต็มคำมากเลยอ่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมันด้วยปกติข้าวผัดปูมันชอบทำมันๆไม่รู้ทำไม สเต็กเนื้อวากิวนะฮะ แบบมีเดียมแรนะฮะ พูดมา
เราว่าอร่อยแต่ว่าตอนนี้มันเย็น
เจนว่ามันเหนียว
ต้องรอ
เจนที่ ไม่ชอบกินเนื้อเพราะมันเหนียว เพราะฉะนั้นกลืนไม่ค่อยลง
ขอขอขอซ่อมชิ้นขอซ่อมชิ้น
อืม
ขอซ่อม
อาจจะเป็นเพราะเรากินชิ้นริมก็ได้
ใช
อื่ ม
คล้ายๆตัวริมเนี่ย
ดีขึ้น <laughs> เพราะฉะนั้นให้มาเนี่ย ให้รีบกินก่อน เราอะ <laughs> เรามัวแต่ถ่ายรูปหมู่ แล้วตรงนี้แอร์ก็ตก เออ มันก็เลยแบบอาหารก็เลยเย็นเร็วด้วยนะคะ ถ้ามันเราก็อาจจะอร่อยกว่านี้
เขาก็ย่างดีอะไร
ส้มตำกุ้งสดนะคะ แล้วเขาก็ถามว่าใส่ปลาร้าไหม แน่นอนนะคะ สำหรับจีน ส้มตำจีนไม่ใส่ปลาร้า ไม่ใช่ส้มตำ อืม เส้นเนี่ย ได้ มันเป็นเส้นสับอะ ไม่ใช่เส้นแบบขูดอะ อืม กรอบ แต่ว่า ความรู้สึกว่ามันยังไม่เข้า มันยังไม่เข้าเส้นเท่าไหร่ อืม กุ้งดีอะ กุ้งอย่างนี้ไม่คาว แล้วก็ไม่มีรสชาติ หมูน้ำส้มตำมันยังไม่เข้าเนื้อของอะไรเลยอ่ะ อืม อืม อุ้ย มะเขือ มะเขือสดอร่อย ปลากระพงทอดน้ำปลาจ้า
หมายความว่า
กำลังคิดว่าจะต้องบรรยายรสชาติมายังไง คือชอบ ปลาทอดน้ำปลาว่าชอบน้ำที่มันราด แต่อันนี้เขาราดให้ไม่เยอะ ปลาก็คือแบบดี นุ่ม เด้ง ยำมะม่วงก็คือแบบเข้ากันมากๆนะฮะ
ลุ้นแทนนะคะ
ขออนุญาตจิ้ม น้ำราดเพิ่ม อ๋อ น้ำราดมันหวานดี ครับ อร่อยอ่ะ ไก่นุ่มมาก
ลองลอง
นะคือแป้งก็คือกรอบ อร่อย แล้วก็ไม่มันแบบไม่เลี่ยนเลยอะ รสก็ไม่จัดคือแบบกินได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย ไปปอเปี๊ยะกุ้งทอดครับ <laughs> การที่จิ้มเข้าไปแล้วมันไม่แตกหักเนี่ยแสดงว่า มันเริ่มเหนียวแล้ว อืม แต่ตรงปลายอ่ะ ที่มันไม่โดนตัวอะไรห่อกรอบนะ เรารู้สึกว่าไส้มันไม่ได้เยอะ แต่อร่อยอ่ะ ต้องเคี้ยวไปสักพักจะได้กลิ่นกุ้งออกมา ถือว่าชอบตรงปลายค่ะ เพราะมันกรอบ ว่าใจหอยจ๋อ อืม กรอบอยู่เลย มันนุ่มเด้งแบบว่า ไม่รู้คิดเองไหมรู้สึกว่าแบบแป้งมันน้อยอ่ะ แต่ที่ชอบก็คือ เวลาเขาทอดมา เขาสะเด็ดน้ำมันดีอะมันมันไม่อมน้ำมันมันไม่เลี่ยนอย่างเงี้ยอืมของทอดทุกจานเลยนะ คือมันวางอยู่ที่จุดแอร์ตกแบบอย่างรุนแรงมาก ก้อนเลย เขาอุตส่าห์ทำให้เราร้อนๆนะแต่เรากินไม่ทันรีวิวจริงๆมาเสิร์ฟทีคือแบบบึ้มบึ้มบึ้ม อร่อยแบบธรรมดาแบบไม่ได้พิเศษอืม แต่ที่สั่งเพราะว่า เห็นในรูปกุ้งมันดูน่ากินมากเลยอะ กุ้งไม่ทำให้มันดีขึ้นอ่ะมันธรรมดาแต่จริงเป็นคนชอบกินเส้นเหนียวๆนะยัง เหมือนมันจะเหนียวใช่ไหมมันแค่ติดกันเป็นก้อนนะแต่มันไม่ได้เหนียวแบบ แบบที่ชอบอะ จานนี้ที่รอคอยนะฮะกุ้งเผามาแกะกันก่อน อุ๊ยแค่เผามาก็รู้แล้วว่า เผามาแบบกำลังดีอะไม่ overcook อะมันไม่มันไม่ติดอะ แหมจะดูดหัวกุ้งโชว์ก็กระไรอยู่นะ นุ่ม เด้งมากๆใครชอบกินกุ้งเผายังชอบร้านนี้เพราะมันมันเผามาแบบกำลังดีอ่ะ มันไม่สุกเกินไป เข้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดมาก นะคุณหนึ่ง สองสหายดองซีอิ๊วค่ะก็จะมีแซลมอนแล้วก็จุ้งใช่ไหมแล้วเขาก็จะให้สาหร่ายมาด้วยชอบความที่สาหร่ายเขาแบบห่อมานะเพราะว่า ถ้าเขาไม่ห่อมามันน่าจะเหนียวแล้ว <laughs> กว่าเราจะกิน สาหร่ายดีอะแต่ไม่รสชาติไอ้ที่ห่อไปเลยนะขอขอกินแบบไม่ห่อ เข้าเนื้อทุกอนูคือมีน้ำดองอะ กุ้งดีมากอะซีอิ๊วแบบเข้าเนื้อ กุ้งแบบว่าไม่นิ่มไม่แข็งเกินไปกำลังดีแบบมากๆอย่างที่ที่สุดคือมันไม่คาวเธอ มันเด้งดึงสู้ฟันมากเลยอะ ชอบ สั่งเพิ่มค่ะ จริงๆมาสี่ชิ้นแล้วก็ได้ความอนุสงส์ของน้องภาคนะคะ คนแกะกุ้งนะก็เลยเออคนแกะปูนะเราก็เลย
แกะปูแกะปู
ได้กินแบบ easy นะคะ เพราะถ้ามาเองสองคนกับคุณช่างภาพก็จะไม่ได้กินเพราะว่าแกะกันไม่เป็น กินไงอ่ะ
นั่นแหละดูดซับความสุขเป็นไงคะ
อืม
หวานฉ่ำไหมคะ รสชาติความสุขเป็นไงคะ
อืมมันแบบว่ามันนิ่มมันหอมมันแบบว่า เธอมันดีมากเลย อืม
ตัวใหญ่นะดูสิตัวหนึ่งแบบนี่
อร่อยมาก ดีมากนี่ขนาดแบบว่าเริ่มอิ่มแล้วนะยังรู้สึกว่าจัดมาเลยค่ะปูค่ะวากิว burn ไฟ นุ่มหอมวากิวไม่เหนียวมันอยู่ที่นุ่มอ่ะมันไม่เหนียวแล้วก็ซอสอร่อยแบบละลายเลยอ่ะดีงามนะฮะ ตอนแรกว่าจะไม่กินแล้วแต่ทุกคนบอกว่า ต้องกิน ดีในที่กินแล้วก็กินคนเดียวสองชิ้นเลย และในส่วนของของหวานนะคะก็มีผลไม้เนาะแล้วก็มีรังนกรูปแบบต่างๆนะคะ อันนี้อันนี้เป็นเอ่อ เฉาก๊วยไม่ใช่อันนี้เฉาก๊วยอยู่นี่เฉาก๊วยสตรอเบอรี่รส original เก๊กฮวยนะคะ เออแล้วก็มาข้างล่างอันนี้เป็นใบเตย ก็มีนี่ด้วยครับกองทัพวุ้นมะพร้าวกับ ไอติม เต็มตู้เลยช่ำๆจุกๆกันไป
และผู้ที่ถูกเลือกนะคะก็คือรังนกเฉาก๊วยแปะก๊วยค่ะ แล้วก็เอารส original มาด้วยนะเพราะมันดูน่ากินมากเลยเธอมีพุทราอยู่ข้างในด้วย แล้วก็อีกอันนึงที่พลาดไปได้เลยค่ะนั่นก็คือพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนค่ะเธอ
ส่วนแฟนก็คือสตรอเบอรี่
ไม่ ดี ก็ดี
ดีไหม
โอเคแปลกใหม่
แปลกไหม และสตรอเบอรี่เชื่อมหนึ่ง
เหมือนกินแยม
มันแย่มาชิมรส original ก่อนนะฮะ รังนกแบบ original จริง ยิงยี อืม
ดีไหม
อร่อยแบบ อร่อย อาหารน้ำเชื่อมเยอะอร่อย
ดีกว่าที่เขาชอบไปเยี่ยมผู้ป่วย
ไม่เคยกินอ่ะไม่เคยไปเยี่ยมผู้ป่วย มีพุทราด้วย
อืม ชอบเนอะ ชอบกินรังนกที่ใส่น้ำตาลเยอะๆก็คืออันนี้ได้เลย
โอ้ชอบชอบน้ำตาลเลยน้ำนม
รังนกที่ใส่น้ำตาลเยอะๆ <laughs> ต่อไปเป็นรังนกรสเฉาก๊วยแปะก๊วย เฉาก๊วยที่มียึงๆแบบรังนกอะ ปกติชอบกินเฉาก๊วยมากเลยนะ เดี๋ยวรู้สึกว่า original ยังอร่อยกว่า ชืดอุ้ย อุ้ยเนื้อมะพร้าวจุกมากคือแน่นไปหมดเลยไม่ใช่ว่ามันลอยขึ้นมาข้างบนนะเธอ มันไม่ลอยอยู่แล้วไง คือมันแน่นอัดแน่นมา อืม ว้าวเลย มะพร้าวอ่อนนุ่มมากแล้วก็น้ำอ่ะมันดีมันกลมกล่อม คือมองไปก็คือแบบเอาไปกี่ถ้วยดีวะ <laughs> แต่ก็คือจะหมดเวลาแล้วไง
ของจริงอร่อยจริง
อืม อืม
ใส่เฉาก๊วยไปอย่างเลิศเลย
คือเราแบบว่าที่ว่าเพิ่มสี่สิบเก้าบาทอะไอ้น้ำแล้วก็ของหวานอะได้น้ำก็คุ้มแล้วนะก็ของหวานคือแบบโคตรดีนี่คือเนื้อพุดดิ้งอยู่นี่ อืม
ต้องสั่งเพิ่มแล้วแหละ
เด้งดึงมาก
ชั่วโมงเป๊ะๆเลยนะคะ ที่เห็นแบบว่าเป็น twenty-two September เนี่ย เพราะว่ามันเป็นร้านแบบเจ้าของเดียวกัน แล้วโซนที่เป็นรัชดาบุฟเฟ่เขาปิดปรับปรุงเขาก็เลยได้มากินบุฟเฟ่เนี่ยอยู่ในโซนของคาเฟ่นะคะ ก็เลยกลายเป็นแบบว่าดูดีเลยอ่ะเออบุฟเฟ่ในคาเฟ่เออเอาเป็นว่าก็ that's it for today นะคะอุ้ยก่อนจะ that's it ต้องถามก่อนว่าวันนี้นะคะ อะไรที่ว้าวที่สุด
ปู กุ้งได้ไหมได้กี่อย่างคะ
นะเออเอาที่ตัวเองว้าวอ่ะ
ว้าวสุดก็คือปูกับกุ้งค่ะเพราะว่าเนื้อมันเด้งเหมือนมันดิ้นอยู่ในปากเลยเหมือนยังไม่ตายเลยชอบมาก
คือ ใช่
แต่ถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจะยิ่งเลิศมากแต่เราไม่ทานเผ็ดไงเออยังอร่อยเลย
เออ เรามาถามคุณช่างภาพหน่อย คุณช่างภาพที่วันนี้แบบบอกว่าไม่อยากออกกล้องไงคะวันนี้ชอบอะไรที่สุด
หมูสามชั้น
สามชั้นอุ้ย ลอกอ่ะ ชอบเหมือนกันชอบสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ คือเป็นอย่างเดียวที่กินไปรู้สึกว้าวแบบว้าวแบบตาเป็นประกายมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะคะ ก็คือพุดดิ้งมะพร้าวนะคะ อันนี้เจ้าของร้านเขาบอกมานะว่าที่จริงอะร้านมันก็เปิดนานแล้วใช่ป่ะแบบว่าเปิดทั้งวันตั้งแต่เที่ยงอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะหมดตอนเย็นอาจจะหมดนะคะเพราะฉะนั้นต้องมาต้องรีบมาแล้วก็จะได้กินนะคะ เมื่อครั้งก่อนน้องภาคมานะ มา survey ดูนะคะ ไม่ได้กินเธอก็เพิ่งมากินครั้งนี้ก็คือพุดดิ้งมะพร้าว เลิศนะ Anyway, that's it for today ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะมาดูว่าจะพาไปไหนค่ะ ไปกินอะไรใน Zanita Goes Round ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ